ในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมปี 2024 เจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนมาร์เคิลเสด็จเยือนไนจีเรียวันพุธที่วันที่ 22 พฤษภาคม 2024 แหล่งข่าวหลายแห่งบอกกับ Daily Beast ว่าความสัมพันธ์ของพ่อของอาชีและลิลิเบตกับความสัมพันธ์ในราชวงศ์แย่ลง ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ไม่ค่อยดีนักระหว่างเสด็จกลับมาลอนดอนเจ้าชายแฮร์รี่ยืนยันว่าเขาจะไม่ได้พบพระบิดาของเขาชาลส์ที่ 3 เนื่องจากตารางงานที่ยุ่งวุ่นวายของกษัตริย์แห่งอังกฤษ หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ไปอยู่กลุ่มเพื่อนของเมแกน มาร์เคิลที่ไนจีเรียถ้าทริปนี้ประสบความสำเร็จมันก็มีจุดเด่นของการทัวร์ของราชวงศ์ทั้งหมดแม้ว่าพวกเขาจะไม่ใช่สมาชิกของราชวงศ์อีกต่อไปก็ตาม สำหรับกระจกทอมควินกล่าวว่าวิลเลียมโกรธจัดอย่างยิ่งและมุ่งมั่นที่จะหาทางป้องกันไม่ให้สิ่งนี้เกิดขึ้นในอนาคตชาลส์คงจะโกรธยิ่งกว่าใครๆ ที่เคยพบเห็นเขาซึ่งเสียใจที่สุดจริงๆก็คือการที่ชาวไนจีเรียปฏิบัติต่อเขาเมแกนและแฮร์รี่ราวกับว่าพวกเขาคิดเหมือนกันว่าเป็นการทัวร์อย่างเป็นทางการ ป้ายทั้งหมดอยู่ที่นั่นขณะที่ทั้งคู่ได้รับการต้อนรับด้วยการเต้นรำ งานเลี้ยงรับรองเยี่ยมชมโรงเรียนและงานการกุศล ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน ในวันพุธที่วันที่ 22 พฤษภาคม 2024 เพื่อนคนหนึ่งของครอบครัวก็อยู่ในคอลัมน์ของสัตว์ร้ายรายวันในแง่นี้เช่นกัน ความสัมพันธ์แย่อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนไม่มีอะไรได้รับการแก้ไขแต่ชาลส์ไม่ได้ใช้เวลามากนักในการครุ่นคิดถึงเรื่องนี้เพราะเขายุ่งมากเขากล่าวเขาระบุ การเยือนต่างประเทศอาจดูเหมือนสนุกแต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของนโยบายต่างประเทศ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการส่งเสริมสหราชอาณาจักรและสร้างพันธมิตรในกิจกรรมทางการทูตและเชิงพาณิชย์ในนามของรัฐบาล เจ้าชายแฮร์รี่ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของราชวงศ์อีกต่อไป สำหรับสัตว์ร้ายรายวันเขากล่าวเสริมว่าแฮร์รี่และเมแกนมีลำดับความสำคัญที่แตกต่างกันเพราะพวกเขาไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของราชวงศ์อีกต่อไป แต่แน่นอนว่าคนส่วนใหญ่ของโลกเพิกเฉยต่อความแตกต่างดังกล่าวและถือว่าแฮร์รี่และเมแกนเป็นเพียงตัวแทนของราชวงศ์อย่างวิลเลียมและชาลส์ดังนั้นหากทัวร์ต่างประเทศที่เป็นคู่แข่งกันกลายเป็นเรื่องธรรมดาน้ำก็อาจทำให้น้ำขุ่นได้ ในส่วนของเขาทอมควินยังระบุด้วยว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดต่อกษัตริย์ชาลส์และวิลเลียมก็คือการกบฏของเมแกนทำให้เธอมีเสน่ห์มากกว่าสมาชิกที่สุขุมรอบคอบของทีมราชวงศ์อย่างเป็นทางการ